ก็สำหรับงานแข่งนะครับ ดูแข่งนะ ผ่าน Valo TV รับฟรี skin Legend Heroic ฟรีนะครับ อย่าลืมไปทำกันนะ ก็ SGP vs กับนี่นะครับ VGM นะ ค่อนข้างเดือดนะคู่นี้ นี่นะครับ ร้านค้าพเนจรฝันดีครับน้อง <laughs> ผมชอบชื่อมากเลย ก็ใครสนใจก็อย่าลืมไปสุ่มกันนะครับ มันเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 แล้วนะ ก็อยากจับจ่ายใช้สอยก็จัดครับ ใครกำลังทรัพย์เหลือนะ ก็นี่นะ เป็น rate ที่มันบอกนะครับ มีส่วนประกอบ skin ด้วยนะ ในส่วนของนี่ซิลิก้านะครับ พิงกี้คอตตอนนะ ส่วนนี่ครับกิจกรรมลอเรียวนะ ปุ่มโจมตีในราคาในร้านค้านะครับ เพียง 129 คูปองนะ เผื่อใครสนใจแกซื้อปุ่มของนางนะ เล่นให้ดูสักครั้งแล้วกัน แต่เราจะไม่เสียเงินให้กับเจ้าตัวนี้หรอกนะ เล่น1ครั้งกับเร่งครั้งแรกกี่เปอร์เซ็นต์ กดลด นี่นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะ 68% ต่อเล่น1ครั้งกับเล่น15ครั้ง ลบ 31% นะเผื่อใครอยากเล่นก็มาจัดได้นะครับ ส่วนผมเก็บงบไว้เติม skin ลิงโอ้ยกิจกรรมคล้ายๆกิจกรรมรอบที่แล้วเลยอ๋อในส่วนของวงแหวนแห่งสุริยะและก็จันทรานะครับ เพียง60คูปองนะ อันนี้น่าจะรีวิวไปแล้วนะ ใช่ที่เราแลกในส่วนของนี่นะครับ ในส่วนของท่าเต้น Ultimate อิลูเมียกับนี่นะ รอบนอกผมไปแลกไอ้นี่มาครับดีแลกนะมูลไลท์นะวงแหวนฟรีอย่าลืมมาสุ่มกันนะครับ ถ้าใครยังมีคูปองเหลืออยู่นะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้แลกไอ้เจ้าตัวของเนี่ยแหละโอเมก้าครับสปีดเดมอนนะแลนอรอสส่วนวงแหวนสีทองก็ใครสนใจก็มาสุ่มกันได้นะครับ ในสามารถแลกได้นะ แลกส่วนของไวเลตอีกนิดเฟนิกลิเลียนาทูเลนโลริออนลาสยอนแล้วก็วิป ตัวสุดท้ายเป็นไฮเตะนะผมอวยลิเลียนา <laughs> เอาไม่ใช่อ่ะก็ประมาณนี้นะ ส่วนร้านค้าไอเทมก็จะมีส่วนของปุ่มโจมตีที่เราพูดไปต้นคลิปนะครับ กับกล่องผลึกมิติของ Dimension Breaker นะ ของแม่ลอเรียวนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมมานะครับ นี่นะ กล่อง skin ถาวรครับ เปิดเพื่อลุ้นรับ skin ถาวร1 skin ที่ยังไม่มีนะ ก็เรียกง่ายๆก็คือมันสุ่มมาแล้ว ดาววิ่งฟ้ายังไม่หายไปนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะหายไปตอนไหนนะ ถ้าใครสนใจอย่ามาลืมซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ อัปเดตคร่าวๆแล้วก็ส่วนนี่ เปิดเพื่อนเชิญ skin พิเศษ2ขั้นนะ เผื่อใครอยากได้ก็มาจัด แล้วก็อันตาลเชิญ skin พิเศษครับก็ประมาณนี้นะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เติมก็อย่าลืมเติมนะครับของเดือนนี้นะเพื่อเอาลูกแก้วนะส่วนใหญ่ก็เติมกันก็เน้นลูกแก้วเลยแหละ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะ ก็อัปเดตกิจกรรมด้วย skin ที่จะเข้าล่าสุดก็จะเป็นในส่วนของ skin ลิงนะครับ HOK นะ แล้วก็จะมีฉลองของวันที่ 7 ด้วยปะ ไม่แน่ใจนะเร็วๆนี้นะครับ อย่าลืมขึ้น insert รูปลิงนะ เป็น skin collab HOK นะครับก็ชอบกดไลค์ด้วยใช้กดแชร์กด Subscribe จะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากครับส่วนจะเป็นคลิปแต่ต่อไปนั้นก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับวันนี้ฝากไว้ที่นี่ครับสวัสดีครับแล้วเจอกันไม่ได้มาเล่นให้ดูนะครับรอรอบหน้านะ skin ลิงนะบ๊ายบายจ้าเน่บัตรเน่